สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะก็มาพบกับครูบีอีกแล้วนะคะ ค่ะ ซึ่งคาบนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนทำก่อนหน้านี้นะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะ นั่นก็คือเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา พุทธประวัติและศาสนาที่ตนนับถือนั่นเองค่ะ ศาสนาในประเทศไทยของเราโดยส่วนมากประชาชนของเรานับถือศาสนาอะไรคะ ศาสนาพุทธถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ยังมีศาสนาอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ หรือพราหมณ์ฮินดู ประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่ามีความหลากหลายด้านศาสนาก็ว่าได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะนับถือศาสนาพุทธ แต่ว่ายังมีคนอื่นๆที่นับถือศาสนาอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งในบทเรียนนี้เขาจะมุ่งเน้นว่าให้นักเรียนรู้ถึงความสำคัญของแต่ละศาสนานั่นเอง ศาสนาพุทธคุณครูได้ให้ลิงก์ไปแล้วนะคะ เป็นลิงก์เป็นวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับพุทธประวัติหรือว่าประวัติเอ่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธของเรา ส่วนศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู คุณครูให้เราอ่านหนังสือเพิ่มเติมในหนังสือหน้า สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำแบบฝึกหัด ในหน้า สิบเก้า นั่นก็คือที่คุณครูได้โชว์อยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวคุณครูบีจะพาเรามาเฉลยนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาก่อน หนังสือวิชาสังคมเปิดไปที่หน้า สิบเก้า ค่ะ ให้นักเรียนเก็บหนังสือไว้ดีๆนะ เพราะว่าไม่ว่าครูจะสั่งงานอะไรหรือโดยส่วนใหญ่คุณครูจะให้เขียนลงไปในหนังสือ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแบบฝึกหัดของเราถูกต้องไหมคะ เพื่อลดเวลา เพื่อลดเวลาในการเขียน โจทย์นั่นเอง แต่ถ้าใครทำหนังสือหายนะ บอกไว้เลยว่าทุกครั้งที่ครูสั่งงานคุณต้องจดลงไปในสมุดค่ะ เพื่อนเขาทำสองหน้า เขากากบาทลงไปในแบบฝึกหัดแล้ว แต่ว่าคุณต้องลอกจดทุกอย่าง ลอกโจทย์ทุกอย่างลงไปถ้าคุณทำหาย ดังนั้นต้องรักษาหนังสือทุกเล่มแหละ ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหน อ่า รักษาไว้ดีๆ พยายามอย่าทำหายนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ถ้านักข้อไหนนักเรียนตอบถูกให้นักเรียนสามารถ ติ๊กเครื่องหมายถูก หรือว่าทำเครื่องหมายถูกใส่ข้อความของตนเองเลยนะคะ หรือว่าข้อที่ตนเองถูกเลย แต่ถ้าผิดนักเรียนต้องแก้นะ เพราะว่าคุณครูอาจจะเอาข้อสอบเหล่านี้ ไปทำเป็นข้อสอบปลายภาค ซึ่งถ้านักเรียนไม่เฉลยข้อสอบหรือว่าคำตอบที่ถูกต้องอ่ะ นักเรียนก็จะไม่รู้เลยว่าคำตอบที่ถูกต้องหรือว่าเนื้อหาที่ถูกต้องของข้อคำถามเนี้ยมันคืออะไรถูกต้องไหมคะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่านักเรียนให้นักเรียนเนี่ยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆ โดยตอบคำถามดังต่อไปนี้ก็คือเขารวบรวมใจความสำคัญของประวัติ ของศาสนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพุทธ อิสลาม คริสต์ หรือว่าพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เขาถามว่าศาสดาของพุทธศาสนาคือจุดๆๆคือใคร ศาสดาของศาสนาพุทธของเราคือพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้านั่นก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะคะ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ศาสดาของศาสนาอิสลามคือใคร คำตอบข้อนี้ตอบว่านบีมูฮัมหมัดนั่นเองนะคะ ใครที่ตอบถูกติ๊กถูกไปเลยค่ะ ส่วนใครที่ผิดแก้ไขด้วยนะ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซูนั่นเอง พระเยซูจะมีเครื่องหมายอะไรใครทราบ เครื่องหมายที่แบบบ่งบอกเลยอะว่าเป็นศาสนาคริสต์อะ เครื่องหมายไม้กางเขนนั่นเองค่ะ หนึ่งจุดสี่ ศาสนาของอ่าไม่ใช่ศาสดา ไม่ใช่ศาสดาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยคือใคร ข้อนี้ตอบศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดาจ้า หนึ่งจุดห้า ค่ะ การรู้จักศาสดาของศาสนาต่างๆเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร นักเรียนคิดว่าการที่เรารู้ว่าศาสนา นู้นศาสนานี้มีศาสดาคือใคร มีประโยชน์ยังไง แน่นอนแหละเราได้ความรู้ถูกต้องไหมอ่าถ้าคนไหนที่ตอบลักษณะว่าได้ความรู้เกี่ยวกับศาสนา หรือว่าทำให้เราเอ่อเข้าใจด้านศาสนามากขึ้น ศาสนาศาสดามากขึ้น อันนี้ตอบถูกนะ ไม่จำเป็นต้องคำตอบเหมือนครูบีเป๊ะๆนะ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคุณครูบีตอบว่าทำให้เข้าใจความเป็นมาของศาสนาต่างๆมากยิ่งขึ้น ใครที่ตอบคล้ายๆแบบนี้ หรือว่าลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ หนึ่งจุดสอง เขาบอกว่า ข้อสอง เขาบอกว่าให้เราสังเกตภาพ อ่านข้อความ และตอบคำถาม เขาบอกว่าให้สังเกตภาพ จากนั้นก็อ่าน แล้วก็ค่อยตอบคำถาม ไม่ใช่ว่าตอบคำถามเลยนะ ต้องดูภาพแล้วก็อ่านก่อน ไม่ว่าจะทำข้อสอบอะไร เราต้องอ่านโจทย์ก่อน ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราเขาถามอะไรถูกต้องไหมคะ ข้อสองค่ะ สองจุดหนึ่ง ตรงนี้นะ ดูภาพนะคะ เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงระลึกถึงพระคุณของพระประยุรญาติ จึงได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัสและแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติ พระประยุรญาติในที่นี้ก็หมายถึงญาติพี่น้องนั่นเองค่ะ ซึ่งกรุงกบิลพัสเนี่ยก็เป็นบ้านเกิดของเจ้าชายสิทธัตถะถูกต้องไหมคะ ข้อหนึ่งค่ะ เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงเสด็จกลับกรุงกบิลพัส ข้อนี้ก็บอกอยู่แล้วเนี่ยว่าเขากลับเพราะอะไรคะ เพราะแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติถูกต้องไหม เห็นไหมคำตอบมันอยู่ใน ในรูปภาพข้อความตรงนี้เลย เขาถามว่าเพราะเหตุใดล่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยถึงกลับกรุงกบิลพัสคำตอบข้อนี้มีมีอยู่แล้วจ้ะ เพราะว่าเขาไปแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติเออ ข้อสอง เขาถามว่าการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร ก็คือการที่เขาไปแสดงธรรมเนี่ยโปรดพระประยุรญาติเขาเนี่ย มีประโยชน์ยังไง คำตอบก็คือช่วยเหลือ ชี้แนะแนวทางให้คนพ้นทุกข์และเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลายนั่นเองนะคะ ศาสนาพุทธโดยส่วนมากพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาเขาไปแสดงธรรมหรือว่าโปรดธรรมแบบนี้นะคะ เหมือนเขาจะช่วยเหลือหรือว่าชี้และชี้แนะแนวทางให้คนพ้นทุกข์แต่บางครั้งเขาไม่ได้แบบ เปิดเผยจงๆหรือว่าพูดไปเลยว่าการกระทำแบบนี้นะเป็นสิ่งที่ถูกต้องการกระทำแบบนี้นะ ทำให้คนพ้นทุกข์หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะเขาเหมือนจะแบบพูดเป็นไกด์อ่ะเป็นไกด์ชี้แนะหรือว่าแนวทางให้บุคคลนั้นๆน่ะระลึกได้เองหรือว่าคิดได้เองหาทางออกหาทางดับทุกข์ของตนเองได้ซึ่งแต่ละคนจะมีหนทางการดับทุกข์ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นอ่ะครูบีเครียดถูกต้องไหมครูบีเป็นทุกข์ถูกต้องไหมคะครูบีอาจจะแบบหาวิธีพ้นทุกข์ของครูบีอาจจะเป็นฟังเพลงอาจจะเป็นเต้นหรือบางคนอาจจะเล่นเกมอะไรอย่างนี้แต่ละคนก็จะมีหนทางดับทุกข์ของตนเองอ่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันขอแค่ว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่นักเรียนคะบอกไว้เลยว่าสิ่งไหนที่มันทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น อ่ะไม่ทำให้บุคคลรอบข้างเดือดร้อนหรือว่าเดือดร้อนตนอื่นคนอื่นแม้แต่เดือดร้อนต่อตนเองเนี่ย อ่ะนั่นแหละทำไปเถอะนะคะถ้ามันทำให้เรามีความสุขแต่จำไว้เลยว่าอย่าให้เดือดร้อนคนอื่นบุคคลบุคคลรอบข้างแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ สองจุดสอง ค่ะพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อชาวโลกโดยเวลาใกล้รุ่ง จะทรงตรวจด้วยญาณว่าจะทรงไปโปรดผู้ใด จากรูปนี้เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญประโยชน์ต่อชาวโลกนะโดยเวลาใกล้รุ่งใกล้รุ่งก็คือช่วงเช้าช่วงจะเช้าเช้าอ่ะประมาณตีตีสามตีสี่ตีห้าช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะทรงตรวจด้วยญาณด้วยญาณก็คือเหมือนแบบด้วยจิตของท่านเองนั่นเองนะคะว่าจะไปโปรดผู้ใดไปโปรดในที่นี้ก็คือเหมือนไปแสดงธรรม ไปแสดงธรรมให้กับผู้ใดนั่นเองนะคะข้อหนึ่งเขาถามว่าการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยตรงกับพุทธจริยาข้อใดพระพุทธจริยามีสามข้อค่ะถ้านักเรียนได้อ่านหรือว่าได้ดูคลิปนักเรียนจะรู้ว่าพุทธจริยาหมายถึงอะไรเขาบอกว่าพระพุทธจริยาเนี่ยหมายถึง พระจริยวัตรพระจิพระจริยวัตรหรือว่าการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้าซึ่งมีทั้งหมดสามประการค่ะหนึ่งก็คือ โลกัตถจริยาก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชาวโลก สอง ญาตัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่พระประยุรญาติก็คือญาติพี่น้องนั่นเองนะคะ สามค่ะ ก็คือพุทธอ่าพุทธถจริยานะคะ คือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระองค์เนี่ย เป็นผู้นำศาสนาก็คือการเผยแผ่ให้กับพุทธสาวกนั่นเองนะคะ ซึ่งการกระทำในข้อนี้เขาถามว่าตรงกับพุทธจริยาข้อใด ข้อนี้ตอบว่าโลกัตถจริยาค่ะ ก็คือเผยแผ่ให้กับชาวโลก ในนี้เขาก็บอกถูกต้องไหม บำเพ็ญประโยชน์ต่อชาวโลกถูกต้องไหมคะ ข้อสองค่ะ การปฏิบัติของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์อย่างไร นักเรียนคิดว่าการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ทรงไปโปรด ไปโปรด เอ่อ ไปโปรดชาวโลก ไป เอ่อ ชี้แนะแนวทาง หรือว่าแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบไปเทศอะไปเทศนาให้กับผู้คนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร คำตอบข้อนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือชาวโลกให้พ้นทุกข์ และมีหลักการในการดำเนินชีวิต ใครที่ตอบลักษณะนี้อาจจะแบบคำพูดไม่ตรงครูบีเป๊ะๆ หรือว่าเรียบเรียงประโยคอาจจะแบบคล้ายๆแบบมีเหมือนครูบีเลยค่ะ แต่หนูลืมคำนี้ไปหรือคำนู้นคำนี้ไป ถ้ามีลักษณะแบบนี้ก็ติ๊กให้ตัวเองถูกนะคะ แต่ว่าใครที่ตอบไม่เหมือนแบบนี้เลย ให้แก้ไขคำตอบที่ถูกต้องไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคาบนี้ครูบีเฉลยตรงนี้ไปแล้ว และครูบีจะให้เราทำงานค่ะ อันนี้เฉลยนะ อันนี้เฉลยเฉยๆนะ ถัดมาค่ะ ครูบีให้เราทำตรงนี้ค่ะ ให้เราทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบ ให้ทำยังไงล่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในนี้เลย เขาให้เราเขียนแบบบันทึกกิจวัตรของนักเรียนเทียบกับพุทธกิจ พุทธกิจในที่นี้ก็คือเหมือน daily routine daily routine คืออะไร ก็คือเหมือนกิจวัตรประจำวันของเรานั่นแหละ ถูกต้องไหมคะ กิจวัตรประจำวันของเรานั่นเอง แล้วก็ข้อดีที่เกิดขึ้นกับนักเรียนหรือว่าผู้อื่นจากกิจกรรมที่เราทำ อ่ะ กิจกรรมของครูบีตอนเช้า ครูบีทำอะไร ครูบีเดินทาง อ่ะ เดินทางไปโรงเรียนด้วยการมีสติ อ่ะ สัมปชัญญะ ข้อดีก็คือทำให้ครูบีมีสมาธิ ถูกต้องไหมคะ อาบน้ำ หรือนักเรียนจะบอกว่าอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ข้อดีก็คือทำให้นักเรียนรู้สึกสดชื่น ถูกต้องไหม ตอนเที่ยงครูบีทำอะไร ครูบีอาจจะบอกว่าตอนเที่ยงครูบีรับประทานอาหารเที่ยงหมด อ่า ครูรับประทานอาหารเที่ยงให้หมดโดยไม่เหลือ ผลดีกับตนเองหรือว่าต่อนักเรียนก็คืออะไร นักเรียนก็เขียนลงไปว่ามันมีผลดีกับตัวเราทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีผลดีต่อผู้อื่นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ตอนบ่ายครูบีอาจจะตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนฟังคำสั่งสอนของคุณครู ข้อดีที่เกิดขึ้นกับตัวครูบีคืออะไรคะ การตั้งใจเรียนมันดียังไง ก็ทำให้เราเรียนรู้เรื่องถูกต้องไหม ตอนเย็นครูบีอาจจะบอกว่าครูบีทำการบ้านทบทวนบทเรียน มันดียังไงล่ะ เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนี่นะคะ ส่วนข้อนี้ค่ะ ก็ให้นักเรียนติ๊กไปเลยว่านักเรียนเนี่ย การที่นักเรียนปฏิบัติตนแบบเนี้ยทำให้นักเรียนมีอะไร นักเรียนติ๊กติ๊กได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ข้อสี่ค่ะ ให้นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาที่ตนนับถือ ศาสนาไหนล่ะที่ตนเองนับถือยกตัวอย่างเช่นครูบีนับถือศาสนาพุทธ ครูบีก็เขียนไปสรุปความรู้ก็คือศาสนาพุทธสอนให้คนเป็นคนดี โดยมีศาสดาคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะ โดยพระองค์ได้ไปโปรดหรือว่าคอยชี้แนะให้ผู้คนดับทุกข์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ สรุปความรู้เป็นความเข้าใจของเรานั่นเอง ถ้าใครนับถือศาสนาอย่างอื่น ก็เขียนศาสนาอื่นก็ได้ ศาสนาอิสลามหนูก็อธิบายเป็นสรุปของศาสนาอิสลามมาค่ะ ถัดจากนั้นถ้านักเรียนทำหน้า ยี่สิบ เสร็จแล้วให้นักเรียนมาทำหน้า ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ง่ายๆ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ตรงนี้ง่ายมาก แค่ให้นักเรียนกากบาทลงไป เขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้นักเรียนกากบาทลงไปเลยค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเอาคำตอบมาจากไหน คำตอบก็อยู่ในหนังสือนั่นแหละ มันไม่ได้อยู่ด้านหลังนะ คำตอบมันต้องอยู่ด้านหน้าถูกต้องไหม นักเรียนต้องไปเปิดหนังสือที่ว่าเป็นเนื้อหาก่อนที่จะถึงคำถามตรงเนี้ย ไม่มีใครเอาคำถามมาก่อนเนื้อหาหรอกโดยส่วนมาก เออ การที่เขาจะให้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทตรงเนี้ย ทำแบบฝึกหัดท้ายบทตรงเนี้ย เขาก็ต้อง เนื้อหาก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมคะ โดยยกตัวอย่างเช่น ข้อนี้เขาถามมรดกทางวัฒนธรรมเป็นรูปธรรมที่สืบทอดจากพระพุทธศาสนาคือข้อใด นักเรียนหาใจความสำคัญสิเขาถามเรื่องอะไร ถามเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมใช่ไหม นักเรียนก็เปิดไปมรดกทางวัฒนธรรมอยู่หน้าไหนนะ อ๋อ อยู่หน้าเก้า นักเรียนก็มาเปิดหาคำตอบอยู่ในนี้แหละ ว่ามันเป็นอะไรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูบีตอบให้ดีไหมเนาะ ข้อนี้ ข้อนี้มรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นรูปธรรมที่สืบทอดจากพระพุทธศาสนาคือข้อไหน มรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นรูปธรรมที่รูปธรรมก็คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ สัมผัสได้ จับได้ แตะต้องมันได้นั่นเองค่ะ หนึ่ง ไอคอนสยาม ไอคอนสยามเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไหม ไม่เป็นนะจ๊ะ ถือว่าเป็นห้าง ถูกต้องไหม ข้อสอง ความกตัญญูกตเวที มันเป็นรูปธรรมไหม นักเรียนจับต้องได้ไหม จับต้องไม่ได้ ดังนั้นมันเป็นนามธรรม นามธรรมก็คือเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถจับต้องได้ แต่เรารับรู้ด้วยใจ อะไรประมาณนี้นะคะ สถานที่ราชการเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไหม ไม่ได้เป็นอะไรเลยถูกต้องไหมคะ เป็นสถานที่เฉยๆ เป็นสถานที่ทั่วไปอาจจะเป็นโรงเรียน อาจจะเป็นโรงเรียน อาจจะเป็นโรงพยาบาล อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ข้อสี่ค่ะ พระบรมมหาราชวัง ตรงนี้แหละคือมรดกทางวัฒนธรรม เห็นไหมคะ พระราชวัง เรามองเห็นได้สัมผัสได้ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมของศาสนาพุทธของเราด้วยนะคะ ข้อหนึ่งตอบข้อสี่ส่วน นอกนั้นมีทั้งหมด สิบ ข้อให้นักเรียนหาคำตอบด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวคาบถัดไปเดี๋ยวครูบีจะมาเฉลยตรงนี้นะคะสำหรับคาบนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ หากนักเรียนมีอะไรสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม ถ้าเป็นวิชาสังคมหรือว่าเป็นวิชาภาษาอังกฤษนักเรียนสามารถถามครูบีใน ไลน์ ไลน์ที่เป็นกลุ่มอังกฤษของเราได้เลยนะ ไม่ต้องถามในกลุ่มใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าเป็นวิชาอื่นๆ นักเรียนอาจจะถามในกลุ่มใหญ่ก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์คาบหน้า อย่าบอกว่าสัปดาห์หน้าดีกว่าคาบหน้าแล้วเจอกันใหม่ โอเค บ๊ายบาย see you again.